Out of that way. My fate really not tame. I'ma never slow down. I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave.
ไม่อ่ะต้องอ่านตอนนั้นหน่อยนี้ มาฮะตัวที่11
เรียบร้อยฮะพี่บอยจะตายแล้ว
ตายเหรอ
วันนะ
ไปเกินใหม่ปะ
มานะคือหมดเรื่องจะตาย
ตัว11นะฮะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่ TKK ตัวที่11นะฮะ
ไปวันวัน ทีพีไปวัน
ไม่ใช่หรอกปิดตอนนี้คือ ไม่มีเลยเนาะ
ติดเพชรซิม
<laughs> อย่าพูดเยอะแย่ แย่แย่แย่ คิดว่าผมจะทำคลิป100ตัวถึงไหมผมว่าไม่ถึงไม่น่าถึงนะ
น่าจะหมดกำลังใจหรือเปล่า
ไม่น่าถึงน่าจะหมดกำลังใจไม่มีคนดูไม่มีคนไลค์ กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยอย่าลืม
เคยเกลียดดิ
เข้ามาดูแต่ไม่กดไลค์นี่มัน แบบ
หมั่นไส้
นี่
ว่าจะปิดไหมล่ะจะปิดไหมล่ะ
ฮะ
จะปิดไหมล่ะ
เดี๋ยวนึง เดี๋ยว เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือกี่ร้อยวะ
เราก็ตายจริงเหรอ ปั๊บ
โอ้โหมาน้ำหมดอ่ะ ก็เหลือ400เดี๋ยวลอง skill
400ก็ได้อยู่
อ่ะที่เหลือไปเลย
ปั๊บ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  ไม่จับพี่ชัยเลย
เหมือนกัน
จีจี ตัวที่13
อะไรโปรแกรมอ่านมีปัญหา
ไม่
อะไรขึ้น
สกิลไม่โดน
น่าสงสารเขานะฮะ
เออเนจีก็หมดโอ้ ไอดีนี้ไม่มีอะไรเลย จริงๆ
เดี๋ยวรอเรื่องมาใกล้ตายเดี๋ยวเอาดาบฟัน
โอเค ว่าแต่ถ้าเสียงเกมเข้าบอกน้องผมหน่อยนะถ้าเสียงเกมเข้าอ่ะผมไม่รู้ว่าเสียงเกมมันเข้าไหมนะ
แล้วแหละ
ลืมดู
1,100ไม่พอ
เลย ว่าแต่ไอคลิปที่พี่ลงไปมันมีเสียงมาน้อง
เสียงอะไร
เสียงเกมอ่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีวะ
ไม่มีจริงเนี่ย
ตอนนี้เหรอเฮ้ยเอาไม่ฟ้อง
ดีเนาะไม่มีซีเกมจริงเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ้าวเฮ้ยที่หมายละ อาร์ตก่อน
เฮ้ยโคตรตึง
ได้ตั้งนานแล้ว
อืม รู้แหละ
ได้ตั้งแต่แม่มันอยู่กับมึง
นานไป
เอ้ยปื้มมาช่วยร่างนี้ยืนถังแข็งธรรมดา
เอ้าตีตรงนี้เหรอเวลาตะวันตีอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งพูดอ่านคิดว่าดีเป๊ะเลย
แม่ก็สอนให้ตีตรงนี้
เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ให้ฟองเลยเอาให้ฟองให้ฟองเอาเลยให้ฟองเอาเลย
เรามากินกี่ชาร์จเต็มแล้วกันนะ
ตะวันมาตรงปื้มตี
พี่ชีปล่อยเลยก็ได้นะพี่ชีปล่อยเลยก็ได้นะ
ตะวันมาตรงปื้มมาตรง
ชาร์จไปเลย
ตายเลยไหมชาร์จเดียวไม่ตายด้วย
ตอนตรงปื้มฟาร์มดีสุด
ดีหนึ่งไปฟอง skill เดียว เอาพี่ชีไม่ drop
พี่ตี
ไม่ดอก
อีก30 วิเท่านั้น
อ่ะ
แค่30 วิเท่านั้นย้ำ
พี่ฟองเลยต้องรีบจัด skill ไป
ว้าวว้าวว้าวตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่เท่าไหร่วะไม่รู้ดิไม่รู้นะ
มึงจะกระโดดทำไมอะฟองไม่ต้องกระโดดนะมึงแค่นั้นมึงก็ไม่ต้องกระโดดก็ได้ไอ้เหี้ยมึงก็
พี่ฟองรีบจัด skill
skill ยืนแล้วก็ skill
มึงอย่าบ่นกลางคลิปกูดิเหี้ย
โอ้ ไม่ได้เรื่อง
ไอ้ยังไม่บ่นกลางคลิปกูเลยอ่ะ
เนี่ยชี้ไหวฟอง
อย่าโชว์เงา
อะแล้วอาจูเนี่ย
อย่าโชว์เงา
โชว์เงามึงไงเอ้ยเดี๋ยวคนเอ้ยคาตนะ
ไม่กดอะไรไม่กดอะไรไม่กดอะไร
ไปเร็วๆดิ
อยู่ข้างมันเสียไม่กิโลก็สปินนะคิดว่า
เร็วดิ
กูนอนตายเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
สเกะ
เอา
ฉันว่ะ
อัดเลยเหรอ
เนี่ยมาละ
อะไร
จอที่12
12 12การรอคอยเป็นเวลาชั่วโมงกว่า
ตอนนี้ energy หมดอ่ะ
ๆ เอเนจีหมด
มันเหลือแล้วไอ้น้องดูดิ
ได้
อะไรวะ
400
400 skill อ่ะ skill นี้
อ่ะเดี๋ยวฟังอ่ะปิดเลย
ปุ๊บปึ้ง ไม่ตาย
ไม่โดนไม่โดน
ตายไม่ตายไม่ตายมันไม่ตาย
ไม่ดอด
เออ ไม่กี่โดนเต็มเลยเว้ย
ตาย
ไม่ใช่หมายถึง
อ่ะละ ตอนที่6
เข้าเอารหัสอีเมลที่พี่อาชีส่งมาให้อ่ะ เข้าไปในอีเมล แล้วไหนอ่ะมันก็ต้องส่งเข้ามาในอีเมลเดี๋ยว
ข้อเกม เอาไปโอ
เฮ้ย
แล้วก็มันเขาเกต
เฮ้ยได้แล้วเหรอ เข้ามาดิ
ตอนนี้ก็คือ
ว้าวเข้าได้แล้ว
โอเค
เฮ้ พี่โอน
เหมือนไม่ได้เจอนานเลยโอ
รอโอพูดได้
มันไม่ได้เจอกันมาหลายปี
เราไม่ได้เจอกันตั้ง เราไม่ได้เจอตั้ง3 ชั่วโมงนะพี่โอ
ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้า
ใช่เช้าไม่ใช่3
มีปัญหา
เนี่ยเสียงมาละเมื่อกี้
ชั่วโมงแล้ว
โล
เนี่ยมาแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล
โล เออ
ปั๊บไม่โดน
ตอนนี้ก็ติดเมลเรียมันติดเมลให้ละ
ไม่ดอกเพีย
โอ้โหไม่ดอกอีกแล้ว ไม่ดอกกลัวเลยเนาะ
โอ้โห แอบอยู่นี่ดิ
มันใช้เพจได้เรื่อยๆไง พวกเรื่องเนี่ย
โอ้โห
เอาเลยน้องเลย
ทิ้งอะไรนั่นแหละ
เลยเหรอให้น้องเอาดาบฟันเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เรากิน
ช่วยก่อนเลยให้ฟันเหลือ100หน่อยจะดาบฟันจะดาบมันไปฟัน
ติด
ทำไงไม่เหลือน้อยล่ะเฮ้ย
เดี๋ยว
ไกลเกิน
น้องดูเรื่องเลยเดี๋ยวน้องดูเรื่องให้
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่มี skill
บนโซ่
มาเรื่องเหลือ 100เนี่ย
โอเคพอขึ้น
คนอเมริกาไม่พูดเรื่องมันเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันจะขึ้นมาน่ะ เฮ้ย
โอเค
เล่น BF กันอยู่อ่ะเล่น
ไม่ดับ
อะไร
BF อยู่อ่ะ
ไม่ไม่ได้แกพีได้แหละ
เดี๋ยวนะแล้วว่านะมันบั๊กแล้วล่ะต้องตีแหละ
เตรียมจากกลับไปตบตูดแล้วหยอกตบตูดแล้วข่มขืน
ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่มอาชีพอยู่ไอ้หนุ่ม
ข่มขืนลูกยิ้ม
น้อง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 ที่เสร็จแล้วน้องเขาเก็บเงินน้องนึง มันนึงรีบผมรีบ
เอาคลิปไปบอกกันโอ้โห
ไม่ก็มันจะตายยังไงก็พูดก็ใจนี้พอดีไง
ช่องบินช่องบิน ช่องบินเลยจังหวะนี้ช่องบิน
ไม่เป็นไรหรอกเสียโอนพวกโอนเมา
เชลโอ
ว้าวตัวเด็ก
แม่งไม่ใครบอกเลยว่าเสียในคิวทูไม่เมาเลย
เยี่ยม
อยากติดเหลืองอะครับน้อง
เหลืองก็เหลืองไอ้ปั้นก็เหลือง เหลืองเตอร์ ไอโอมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยมึงกินไหนจัง
ลองคิวเลยเพื่อน
โอ้ยเฮียมึงจะตีไหมเนี่ยป้อนขาวเนี่ย
ใจเย็นเพื่อนชิวๆกูกินไป
ไม่พอ
มึงจะตก
จิบกาแฟอยู่กัน
เดี๋ยวใจทีน้องเดี๋ยวใจที
น้องดาบฟันอ่ะ
ใจทีใจทีน้องน้องรีบรีบรีบเลยน้องน้องซื้อน้องซื้อ110 B กับ50 B
อ๋อพี่ทีสองเลย
อันนี้สองอ่ะอันนี้สองอ่ะ ไม่ก็น้องเอาเพชรที่เขาได้
เอาไปแฟดสแมัเลยหัวมันดิ
ฆ่าดิ สวย
X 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 โอ้ไปก่อน
ที่ไหน
ตัวที่9นะฮะไอตัวที่19 19 19
9 79
โอ้ปัจจุบันแม่งลง
ตัวที่19นะฮะ
โอ้ยโดนพวกนั่น
โอ้ซัมเมอร์เซิง ซัมเมอร์เซิง ซัมเมอร์เซิงเลยอะ
ครับแล้วนึงครับพ่อ
ไม่ติดบั๊กไม่ติดบั๊ก
ใกล้แล้ว
ติดบั๊กว่าติดบั๊กจะไปเอาไงวะ
ติดบั๊กติดบั๊กมันติดบั๊ก
ให้พอ
รีบๆน้องเดี๋ยวเรื่องข้ามนะ
มัน ก็เหมือนสิ่งที่เราจะเป็น
ซัมเมอร์เซิง
แพ้
กระเพิ่ง
มีฮาวังจริงจริงเจ้าชื่อ
ชี้เขาวางชี้ชะตา
เดี๋ยวอ่ะ
ไอที
ตาเกิง
สู้ พี่โดเลยอะเมื่อกี้
โอ้ย
<laughs>
ไอ้น้องห้าดิห้าดิอะไรนี่พี่โดนทำพี่ท้ายอยู่
เฮ้ยเอเนจีประหมด
เฮ้ยบอลดอกบอลดอกบอลดอก
สวย พอได้พอได้
ยุติบัก
เฮ้ย
คนอะไร
เฮ้ย อร่อยเลยวันเนี้ย
ยัง
โอริโอ
โอริโอ
อริออน
รู้เลยโอริโอแน่นอนฝนน่ะ
<laughs>
ไฟโคตรโหดเลยเห็นปะที่เราบอกว่าไม่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจมน้ำกูจมน้ำกูจมน้ำโอ้โหฟิตแมนปลอมไม่เหี้ยโอ้โหเหี้ย
ตียาวๆชาตัวที่10ตัวที่20นะฮะ โอ้
20เหรอ
ตัว20ละ
ฟิตแมนปลอมไม่เหี้ยกูตายเลยแหม
ตัวที่วันที่2นะฮะ วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ก็ตัวที่30ตัวนะฮะอีก10ตัว
โอ้โห ตีโคตรเยอะเลยฟองอ่ะ
ตัวถัด
ได้แล้วฮะ
อะไร
เฮ้ย
ขี้เกียจ
เพิ่ม
อย่างนี้ต้องติดตามช่อง
มากตอนนี้
FongCH แล้ว
ต่อใช่จริงครับ
ขี้เกียจมากแล้วตอนนี้
อย่างนี้ต้องกด dislike เอาไม่ใช่
โคตรโคตรอวยเลยดูดิ
ได้แค่ที่มาอยู่ตั้งแต่บินไหน
แซ่เกิน
โอ้เย่ว่ะ
เนี่ยเจอแล้ว
อย่าลืมนะคะทุกคนกด dislike ช่อง
ก็หามาไม่ให้มันแสงอยู่
ไอ้พวกเวน
เอาไปมา
เอาเปล่าเสกเลยว่ากูมี
ด่าคนอื่น ดูดิดูดิด่าคนอื่น
ของช่องพวกนี้ได้ไงเจ้าของพวกนี้แบบขายมากเลย
แย่แย่แย่
แต่คน
โอ้เจ้าของช่องไม่มีมารยาทเลย
มาละมาละ
น้องไงเก้
เดี๋ยวไปเสกเองเดี๋ยวไปเสกเอง
เอกอะ
ก็ท้อ
มัน
ท้อผมท้อ
ปึ๊บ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 
แสนเสกเอง
ว่าไปขอพูดหน่อยว่าไอ้คลิปล่าสุดที่ผมลงไปอ่ะ
ไปเรื่องไปขอเด็กก่อน
มันไม่มีเสียงผมลืมดูว่ามันมีเสียงอ่ะโอ้ แม่ง
โอ้พี่แคทล้อเลียน
จบเลยฮะ
อ่ะตั้งนานอ่ะผมไม่อ่านไม่หรอกขี้เกียจ
พี่แคท
โอ้ย
พี่ฟองพี่ฟองเดี๋ยวตอนเริ่มเหลือนิดเดียวน้องขอฟันนะพี่ฟองขอฟันนะ
เป็นมันเริ่มเหลือ 200
มันใกล้เหลือมันเหลือนี่เดียวนั่นน่ะใกล้น่ะ
หมับ
เฮ้ยเดี๋ยวพอพอพี่ฟองพอเลยพี่ฟองพอเลยพอเลย
อีไปถ่ายตัวที่20อ่ะ
เอาบอกเลยนะ
ไม่เอา
ถ้ามีบอสตัดในดันนะ
เพลง
ขอปิดขอปิดขอปิด
กูบอก
ว่าไม่ตายปั๊บไม่ตาย
เปิดมากูก็ตายแล้ว
พี่ฟองพี่ฟอง พอแล้ว
ไม่ตายเถอะตายเถอะไอ้ขี้
เข้ามาเข้ามา เอออย่างนั้นล่ะ
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
ไม่ตอบ
มันเข้ามาว่า
นี่หรอ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปละ
เย็บดีมากเลยฮะ
จ <laughs> ริงจริงจริง
โคตรแรงอ่ะมาตี
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.